คุณบุญหนาสวัสดีครับอาจารย์วันนี้พิธีพุทธานะพุทธาภิเษกนั่งปกอธิษฐานจิตหลวงพ่อยอดโกสโลครับคุณตูมตาม อาจารย์ครับวัดบ้านไร่ปัจจุบันใครเป็นเจ้าวาดครับหลวงพ่อทองหรือเจ้าคุณนุชถ้าเจ้าคุณนุชเป็นเจ้าวาดหลวงพ่อทองอยู่ในฐานะไหนครับเป็นลูกนะเป็นพระลูกวัดเหรอครับนะตูมตามสาวนะคือผมบอกนะครับว่า มันไม่ใช่ปัจจัยสำคัญนะว่าใครคือ นะเจ้าวาดหรือใครคือพระลูกวัดท่านไปดูเกจิดังๆส่วนใหญ่นะครับ เกจิดังๆส่วนใหญ่ตอนนี้เขาไม่เอาตำแหน่งครับ นะเขาไม่เอาตำแหน่งเพราะอะไรถึงไม่เอาตำแหน่งการที่มีตำแหน่งทางคณะสงฆ์บางทีมันมันทำงานอะไรลำบาก แล้วมันก็ไม่ไม่สบายใจ นะหลวงพ่อทองนะท่าน นะท่านอยู่ชัยภูมินะหลวงหลวงพ่อคูณเนี่ยนะยินดีแล้วก็สนับสนุนให้ท่านท่านอยากจะปลีกวิเวกท่านไปอยู่ที่นั่น นะพอตอนหลังเนี่ยท่านก็มาอยู่ที่วัดบ้านไร่ แต่วัดบ้านไร่เขามีเจ้าอาวาสตามที่ท่านบอกนั้นจะมาบอกว่าตอนนี้ผมบอกว่านะนะอาจจะมีนะมีคนที่พยายามจะทำประเด็น นะทำประเด็นว่าเจ้าอาวาสไม่ใช่เจ้าอาวาสหรืออะไรอย่างเนี้ยนะผมบอกว่า นะ ความศรัทธาเนี่ยเขาไม่ได้ศรัทธาที่เป็นเจ้าอาวาสหรือไม่ใช่เจ้าอาวาสท่านเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับนะความศรัทธาของผู้คนนะเขาไม่ได้ศรัทธาว่ามีตำแหน่งหรือไม่มีตำแหน่ง ผมเห็นเกจิหลายรูปดังๆท่านไปถาม นะหลายองค์เป็นพระลูกวัด ฉะนั้นเนี่ยการเป็นเจ้าวาดหรือไม่เจ้าวาด ตรงนี้เนี่ยผมบอกนะ นะประเด็นเนี่ยวงการพระพยายามหลายเรื่องนะ หลายเรื่องที่จะเอามาเป็นประเด็นนะพูดกล่าวแล้วโจมตีกันเนี่ยนะครับนะอย่างประเด็นนะประเด็นนะประเด็นนี้ก็พยายามนะครับแต่ก็มีเรื่องของอายุพรรษา ก็เอามาโจมตีกัน นะอย่างพระบางองค์นะพรรษาท่าน นะพรรษาท่านไม่เยอะเพราะทำไมถึงพรรษาท่านไม่เยอะเพราะว่า ท่าน ท่านบวชแล้วสึกสึกมาแล้วบวชใหม่หรือบางท่านมาบวชตอนอายุมาก แต่ก็ใช่ว่าพรรษาไม่เยอะแล้วไม่เก่งนะครับ เผลอๆพรรษาเยอะเนี่ย นะเก่งสู้พรรษาไม่เยอะไม่ได้เพราะอะไรบวชแล้วไม่ทำอะไรอะ บวชแล้วไม่ศึกษาเล่าเรียนบวชแล้วไม่ทำอะไรเลยพรรษาเยอะ แต่ว่าไม่มีวิชาอะไรเลยท่านเห็นไหมก็เยอะแยะ นั้นเนี่ยท่านพยายามนะฮะผมเห็นหลายคนเนี่ยไปโจมตีกันโดยเฉพาะนักสร้างไปตั้งกลุ่มตั้งกวนเพื่อจะโจมตีคนอื่นลักษณะแบบนี้ นะโจมตีว่าพรรษาน้อยบ้างอะไรบ้างนะครับโกงอายุบ้างเนี่ยไอ้ประเด็นพวกเนี้ยผมบอกว่าท่านอย่าเอามาโจมตีกันเลย โกงอายุเหมือนกัน นะบอกว่าท่านโกงอายุท่านไม่ได้คิดว่าจะโกงนะครับ ผมรู้นะว่าบางทีเนี่ยนะละอย่างเรื่องอายุเนี่ยนะฮะมันเกิดยังไงคืออายุเนี่ยบางทีผมบอกแล้วท่านอายุมากแล้วสมัยเมื่อก่อนเนี่ยแจ้งเกิดเนี่ยเขาไม่ได้ไปแจ้งเกิดเอง ถ้าย้อนไปเนี่ย คนเกิดเนี่ยต้องไปให้ผู้ใหญ่บ้านแล้วผู้ใหญ่บ้านบางทีมันไกลเขตหนึ่งบางทีมันไกลเขาก็รวบรวมนะคนที่เกิดแล้วฝ่าจะไปแจ้งเกิดเนี่ยเอาไปกันทีเดียวเลยนะครับเอาไปกันทีเดียวไปแจ้งเกิดบางทีก็ไม่รู้จำวันไม่ถูกเกิดวันอะไรเกิดวันอะไรก็เอาไปใส่วันนี้เลยนะปีก็ผิดวันเกิดก็ผิดแต่ว่าท่านจำท่านได้อะ ท่านจำท่านได้ว่าท่านเกิดปีอะไรอายุเท่าไหร่แล้วแต่ว่าในใบเกิดมันไม่ตรง ไอ้คนจะไปโจมตีก็บอกว่าโกงอายุ นี่คือสิ่งที่พูดกันในวงการพระทำไมจะลิดรอน จะว่ากล่าวว่าท่านโกงอายุนะอายุไม่ถึงแล้วพอพระเนี่ยพอทำเรื่องนี้ออกมาอายุออกมาคนทำเหรียญเขาจะตามเขาจะตามอะไรครับวัตถุมงคลเขาตามพระ พระท่านบอกว่าอายุเท่าไหร่เขาก็ตามนั้นนะแต่ก็ไปค้านกับใบเกิดไปค้านกับสิ่งที่เกิด ก็ไอ้คนก็บอกว่าโกงอายุแต่จริงๆเนี่ยท่านบอกว่าตามตามสิ่งที่ท่านแล้วก็มันมีที่ไม่ตรงเนี่ยคือเหรียญรุ่นแรกทำออกมาอายุขนาดนี้ พอจะไปทำตรงกับใบเกิดก็ทำไม่ได้เพราะอายุมันอายุเหรียญแรกมันเกินเหรียญที่สองก็ต้องทำตามมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆฉะนั้นท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมมัน ทำไมมันมันโกงมาตลอดก็เพราะว่ามันแก้กันไม่ได้ก็เหรียญรุ่นแรกบอกว่ารุ่นแรกแปดสิบเอ็ดปี พอมารุ่นสองพอไปดูในใบเกิดเจ็ดสิบหกปีแล้วอยู่ๆจะมาลงเจ็ดสิบหกปีก็ไม่ได้มันก็ต้องลงนะตามนั้นนะตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็ลันกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ไอ้นี่เขาไม่ตั้งใจจะโกงแต่ว่ามันต้องไปตามอย่างนั้น แล้วเกจิบางองค์บางรุ่นท่านบอกเองว่าอายุขนาดนี้นะลูกศิษย์ นะใกล้ชิดบอกว่าเพื่อให้ท่านอายุยืนยืนสร้างเหรียญเพิ่มไปอีกหนึ่งปีเพื่อให้อายุท่านบวกบวกไปอีกหนึ่งปีกลายเป็นว่าไอ้คนมันมาบอกว่าเอ้าไม่ตรงอีกแล้วนะทำไมนะไปโกงอายุคือเรื่องมันมีหลายอย่างในวงการพระแล้วท่านจะเอามาโจมตีกันทำไมล่ะครับ นะท่านอยากเช่าก็เช่าไม่อยากเช่าก็ไม่เป็นไรนะท่านก็ดูแล้วท่านจะเอาเรื่องแบบนี้ไปโจมตีกันนะเรื่องอายุเอ่ยเรื่องพรรษาเอ่ยพรรษาเนี่ยผมบอกนะครับว่านะท่านพรรษาน้อยก็จริงนะครับแต่ว่าท่านเป็นฆราวาสท่านก็ศึกษาวิชาจากตรงนู้นตรงนี้มาแล้วก็ มันมีนะครับท่านรู้ไหม บางรูปเนี่ยถึงขนาดว่า ถึงขนาดว่ายอมสึกเพื่อจะ เพื่อจะบวชใหม่ทำให้พรรษาไม่มีเพื่ออะไรครับไม่อยากจะปกครองคณะสงฆ์ไม่อยากมีตำแหน่งแห่งหนเพราะว่าถ้ามีพรรษาเยอะก็จะมีตำแหน่งแห่งหนไม่ว่าจะเป็นเจ้าอาวาสไม่ว่าจะเป็นเจ้าคณะท่านไม่อยากเป็นท่านก็สึกแล้วก็บวชใหม่พรรษาก็น้อยลงไปนะบางองค์ก็เป็นอย่างนี้ก็มีแล้วท่านจะไปยึดอะไรล่ะครับ นะจะไปยึดอะไรเรื่อง เรื่องอายุเรื่องพรรษา ท่านบอกว่าท่านไปเนี่ยเอาถ้าองค์นี้เก่งสามพรรษาก็เก่งได้ครับห้าพรรษาก็เก่งได้ แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยนะชาวต่างประเทศเขาก็ไม่ได้นับนะ เขาไม่ได้นับเกจิที่พรรษานะครับแล้วเขาก็ไม่นับที่อายุด้วย เขาเล่นพระกันปัจจุปัจจุบันท่านไปดูฮะเกจิหนุ่มๆนะหลายองค์ตอนนี้ดังมาก อายุยังน้อยเกจิหนุ่มๆทั้งนั้นแต่เก่งเรื่องอักขระยันต์เก่งเรื่องวิชาอาคมต่างๆที่เขาร่ำเรียนมาปรากฏว่าชาวต่างประเทศยอมรับแต่คนไทยยังมีความรู้สึกโอ้โหพรรษาน้อยจัง ไปคิดถึงพรรษาแต่ว่านะเกจินะคนนะพรรษาโอ้ยพรรษาสูงๆแต่ว่าถ้าไม่ศึกษาเล่าเรียนมาไม่ทำอะไรมาเลยถามว่าเก่งไหมล่ะครับ มันก็เก่งไปไม่ได้หรอกแต่ว่าก็มานับพรรษาเอานั่นผมบอกไอ้เรื่องพรรษาเรื่องอายุเรื่องเจ้าอาวาสอย่ามาพูดกันเลยครับอย่ามาบาปกันเลยบางคนมาบาปเรื่ององค์นี้ไม่ใช่เจ้าอาวาสองค์นั้นต้องเจ้าอาวาสองค์นี้เจ้าอาวาสผมบอกว่าไอ้นี่ ไอ้นี่มันไม่ใช่หรอก นะมันไม่ใช่ นะครับนะเจ้าวาดเจ้าเจ้าวาดต้องเป็นเกจิเก่งเท่านั้นเหรอ มันไม่สำคัญหรอกครับ นะพระไม่เป็นเจ้าวาดก็เป็นเกจิเก่งได้ นะครับไม่ใช่ว่าเจ้าอาวาสจะต้องเป็นเกจิเก่งองค์เดียวนะครับ นะคือเขาเป็นเกจิมาต้องเก่งแล้วก็เป็นเจ้าวาดเหรอครับหรือเป็นเจ้าวาดแล้วต้องเป็นเกจิเก่งไม่ใช่ครับนั้นอย่าไปยึด นะอย่าไปยึดว่านะโอ๊ยเกจิต้องเป็นเจ้าวาด เขาจะลาออกกันจนหมดแล้วเกจินะ นะเพราะว่าคณะสงฆ์ในปัจจุบันเนี่ยผมจะบอกให้นะครับมันยิบย่อยมาก นะรายงานนะความเคลื่อนไหวภายในวัดเนี่ยเรื่องทำบัญชีรายละเอียดค่าใช้จ่ายมันต้องแจ้งนะครับมันต้องทำบัญชีเกจินะโอ้โหไปเรียนนู่นเรียนนี่เรียนนั่นต้องมานั่งทำบัญชีต้องมานั่งอะไรแจ้งท่านบอกว่าโอ้ยอย่างนี้ลาออกดีกว่า นะลาออกให้ให้พระรุ่นใหม่เข้าไปจัดการไม่จำเป็นเป็นประธานสงฆ์อยู่นิ่งๆนั่งสมาธิผมว่ามันก็โอเคนะครับไม่จำเป็นหรอกครับท่านอย่าเอามาโจมตีกันหน่อยเลยตรงเนี้ย นะสามประเด็นเนี้ยท่านพยายามจะหยิบมาโจมตีกันนะโดยเฉพาะนักสร้างนะครับหนึ่งก็คืออายุสองก็คือพรรษาสามก็คือเจ้าอาวาสไม่ใช่เจ้าอาวาสผมบอกว่ามันไม่ใช่ประเด็นหรอกครับ นั้นประเด็นมันอยู่ที่ว่าท่านเก่งหรือเปล่า ท่านท่านมีคนยอมรับมีคนศรัทธาหรือเปล่าตรงนั้นสำคัญกว่าครับท่านไปดูตรงนั้นฮะ นี่ผมบอกนะบอกให้นะครับเพราะว่าท่านจะได้ไม่ไปโจมตีกันอีก นะเพราะทุกวันนี้ท่านก็ไปโจมตีเพราะว่าท่านมีสื่อนะท่านมีสื่อเพราะสื่อท่านก็ขยับแล้วท่านก็โจมตีคนนู้นคนนี้เขา นะแล้วก็ลากกันไปนะคนที่มีความเชื่อว่าเกจิต้องเป็นเจ้าอาวาสเท่านั้นถึงเก่งก็ต้องประโคมข่าวกันเกจิต้องอายุมากเท่านั้นถึงเก่งก็ประโคมข่าวกันเกจิต้องพรรษามากเท่านั้นถึงเก่งก็ประโคมข่าวกันผมบอกว่า นะท่านต้องดู นะดูความเป็นจริงทุกอย่างว่าท่านมีการศึกษาเรียนรู้อะไรมาไหมเพราะเดี๋ยวนี้เขายอมรับกันได้หมด ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเกจิแก่ๆอายุมากๆเกจิรุ่นนะอายุน้อยๆแต่เขาร่ำเรียนมาเดี๋ยวนี้เขายอมรับกันเรื่องอักขระยันต์นะครับ เกจิหลายองค์ตอนเนี้ยอายุน้อยๆเนี่ยนะแต่อักขระยันต์เนี่ยเพราะอักขระยันต์แต่ละตัวแต่ละตัวมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวอักขระยันต์อยู่แล้ว ท่านจะเห็นว่าเกจิเดี๋ยวนี้นะครับทำ นะเรื่องอักขระยันต์เขียนอักขระยันต์ชาวต่างประเทศนิยมครับ แล้วก็ชื่นชอบ แต่คนไทยก็ยัง นะยังไม่ค่อยยอมรับบ้างในบางส่วนในเรื่องแบบนี้นะครับแต่อีกหน่อยเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าชาวต่างประเทศเขา ยอมรับกันมากๆนะคนไทยเองก็ต้องยอมรับในเรื่องตรงนี้นะครับนะท่านก็ดูเอาเองแล้วกันนั้นผมบอกว่า ท่านอย่าไปโจมตีกันเลย นะครับอย่าไปโจมตีกันเลยเรื่องโกงอายุนะเรื่องพรรษานะเรื่องเจ้าอาวาสไม่ใช่เจ้าอาวาสผมบอกว่าทุกวันนี้เนี่ย นะเขายอมรับดูสินะพอเป็นเกจิก็ยังไม่เท่าไหร่พอไปเป็นฆราวาสขมังเวทคนชื่นชอบเต็มเลยทีนี้ นะเต็มเลยเพราะว่านะทำอะไรได้มากกว่า เห็นไหมครับ นั้นถ้าท่านอย่าผลักดันให้ให้ท่านออกไปจากการเป็นภิกษุเลยให้ท่านเป็นภิกษุเนี่ยดีแล้วนะอย่าไปโจมตีท่านอย่าไปอะไรท่านนักหนาเลยนั้นผมบอกว่าเรายอมรับเนี่ยทุกวันเนี่ยนะฆราวาสขมังเวทหลายท่านไม่ได้เจ้าอาวาสหลายท่านไม่ได้นะไม่ได้ห่มเหลืองแต่ว่ามีคณะศรัทธาเยอะแยะมากมาย ทำไมอย่างนั้นท่านศรัทธาล่ะครับแต่ทำไมพอเป็นพระท่านโจมตีกันจังอ่ะ นะท่านก็ต้องยอมรับตรงนี้หน่อยนะครับแล้วก็อย่ามาโจมตีกันเพราะว่าตอนนี้มันโจมตีง่ายมันบาป คือคือนี่ผมจะบอกให้นะมันมีในลักษณะอย่างนี้ที่โจมตีกันทำไมถึงโจมตีกันรู้ป่ะอีตอนแรกเนี่ยผมเห็นนี่นะมีหลายๆคนก็ชมนะโอ้ยบางคนโพสต์นะนะโพสต์ดีมากเลยนะนะเกจิองค์นี้น่ากราบไหว้สมถะเรียบง่ายโอ้เป็นพระดีมากๆแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับไปขออนุญาตที่วัดวัดไม่ให้อนุญาตจัดสร้างเท่านั้นเองกลับมาโอ้โหเกจิไร้เมตตานะอย่างงุ้นอย่างนี้โอ้โหใส่เขาเพียบเลย เละเลยอ่ะ ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยหลายโพสต์ท่านก็โอ้โห ท่านก็สรรเสริญเยินยอเต็มเปี่ยมไปหมดแต่พอท่านไม่ได้จัดสร้างวัตถุมงคลเท่านั้นน่ะท่านก็ใส่แบบโอ้โหเละเทะไปหมดเลยเนี่ยนี่คือคือผลผลประโยชน์ที่ทำให้พระเราเนี่ยน่าโดนไปด้วยฮะหน้าพระเราโดนด้วยก็คือว่าคุณไปขอเอาเข้าจริงนะผมจะบอกให้นะท่านก็เมตตาหมดนะแต่บางอย่างเนี่ย นะจังหวะมันไม่ได้หรือเยอะเกินไปหรือว่าทิ้งช่วงไว้หน่อยแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามาครั้งหน้าแล้วท่านอาจอนุญาต นะมันมาเยอะอ่ะคนขอเยอะเนี่ยนะบางทีท่านอาจจะยังไม่ให้ตอนนี้แต่บางคนบอกว่าไม่ให้ไม่เป็นไร นะไม่ให้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอกัน นะเดี๋ยวเจอกันนะเตรียมไอ้นุ่นแฉเตรียมไอ้นี่แฉเตรียมไอ้นั่นชนนี่คือ นี่คือนักสร้างครับ นี่คือนักสร้าง นะแล้วคุณคุณทำสำเร็จ นะคุณทำสำเร็จน่ะ มีสิทธิ์นะครับที่คุณจะทำสำเร็จแต่มันบาปไหมล่ะ มันบาปไหมไม่รู้ นะผมก็ไม่รู้นะเพราะมันเป็นเรื่องของคุณนะครับนะแต่ผมเชื่อบางคนก็มั่นใจในตัวเองว่าจะทำสำเร็จ นะว่าจะทำสำเร็จนะครับจะทำให้บางทีเนี่ยโอ้โหถึงไปประกาศเสร็จแน่นะเสร็จแน่เดี๋ยวจะแฉให้ล้มเลยนะเดี๋ยวจะแฉให้ไม่มีที่ยืนนะอะไรแบบเนี้ยผมบอกว่า นะยุคนี้มันเก่งกันเหลือเกินนะนะนะเก่งกันจริงนะก็เก่งกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะเก่งกันไปเรื่อยๆแล้วกันเพราะว่าไม่มีใครไปทำอะไรคุณได้หรอกนอกจากเวรกรรมนะนอกนอกจากเวรกรรมเท่านั้นแหละนะครับนั้นคุณมีนี่นะเดี๋ยวนี้มันมีพร้อมหมดนะกลุ่มคุณก็ใหญ่นะครับนะอำนาจคุณก็มีเงินคุณก็มีนะ เฟซบุ๊ก คุณคนก็ติดตามเยอะนะออนไลน์คุณก็แยะนะพรรคพวกคุณก็แยะสามารถจะตีเกจิอาจารย์ล้มคว่ำหงายได้เอาเลยครับ เอาเลยผมไม่สามารถจะไปจะไปอะไรของพวกคุณได้หรอกคุณจะโจมตีใครคุณจะเอาเกจิองค์ไหนให้หงายท้องนั่นเป็นเรื่องของคุณนะนะเป็นเรื่องบาปกรรมที่คุณจะนะคุณจะต้องโดนเองนะครับนะผมไม่ไม่ไปไปขวางคุณละนะคุณอยากทำอะไรกันก็ทำเถอะนะอยากทำอะไรก็ทำเพราะว่าคุณมีอำนาจวาสนาคุณมีนะคุณมีเงินคุณมีพวกนะคุณมีออนไลน์คุณจะตีให้พระล้มล้มความหงายอะไรก็เรื่องของคุณนะฮะนะแล้วมันก็จะเป็นบาปกรรมเองแหละนะ อ่ะนะครับก็ นะพูดให้ ให้ท่านพอจะเข้าใจแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจก็จะได้รู้คนที่เข้าใจแล้ว นะก็นะก็เข้าใจนะครับนั้นผมบอกว่า นะในปัจจุบันมันเป็นอย่างนี้ เราก็จะได้รู้นะครับรู้เขารู้เราฮะนะรู้เขารู้เราสิ่งที่ผมสงสารแล้วผมเห็นใจ นะครับบรรดาเกจิอาจารย์หรือพระคณาจารย์ท่านจะขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาลำบากนะ นะขึ้นมาเนี่ยฝ่าจะมาดังฝ่าจะอะไรก็ยากนะแต่พอพอไอ้ไอ้พวกนี้มันไม่ได้ดังใจเนี่ย มันก็จะใช้กลวิธี นะเพื่อจะล้มเพื่อจะทำให้ นะทำให้ ท่านหมดความสง่างามแล้วก็เสื่อมศรัทธานั้นผมบอกว่าคนที่เขาศรัทธาอยู่เนี่ยเขาไม่เสื่อมศรัทธาหรอก นะครับไม่เสื่อมศรัทธาผมบอกแล้วนะของของสองสิ่งเนี่ย นะของสงสองสองสิ่งหรือเกจิสององค์ นะท่านนับถือองค์ไหนท่านนับถือนะครับผมบอกว่าสิ่งที่ท่านทำได้เนี่ย ก็คือท่านต้องพยายามเผยแผ่บารมีของครูบาอาจารย์ของท่านให้คนได้รู้จักว่า ครูบาอาจารย์ของท่านเก่งทางด้านไหนอะไรยังไงไม่ใช่ ไม่ใช่ใช้วิธีไปโจมตีอีกรูปหนึ่งเพื่อจะทำให้นะองค์ของท่านขึ้นมันเป็นไปไม่ได้หรอก มันเป็นไปไม่ได้ที่โจมตีคนอื่นแล้วนะองค์ของท่านจะขึ้นมันนะในปัจจุบันเองเนี่ยนะครับการโจมตีนี่ผมบอกนะนะวงการพระจะเป็นอย่างนี้นะคือคือพยายามโจมตีคนอื่นเพื่อจะให้นะให้ของตัวเองขึ้นนั้นผมบอกไอ้นี่มันผิดนะฮะ มันผิด มันผิดระบบการขายด้วยนะระบบการขายเนี่ยท่านไปดูฮะ นะท่านขาย นะท่านขายที่ดับเพลิงกันทั้งคู่เนี่ยสมมุติสองคนขายที่ดับเพลิงเหมือนเหมือนกันเนี่ย นะท่านขายยี่ห้อหนึ่งไอ้นี่ขายอีกยี่ห้อหนึ่งแต่ท่านไม่ยอมบอกคุณสมบัติของเครื่องดับเพลิงของท่านว่าดีแค่ไหนอย่างไรแต่ท่านไปบอกว่าคุณสมบัติของไอ้เครื่องดับเพลิงของคู่แข่งเนี่ยมันแย่ยังไง แล้วท่านเชื่อเหรอว่าคนที่เขาเชื่อว่าอันนั้นน่ะเขาแย่ยังไงแล้วเขาจะมาซื้อของท่าน เขาต้องดูว่าของท่านเนี่ยดียังไงเขาถึงมาซื้อไม่ใช่ว่าไปดูว่าของคนอื่นเขาเสียยังไงเขาถึงไม่ซื้อแล้วมาซื้อของท่านมันไม่ใช่ครับท่านอาจจะเข้าใจอะไรแบบนั้นนะแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่นะครับเหมือนรถน่ะ เหมือนการขายรถน่ะ นะท่านก็ต้องบอกว่ารถของท่านเนี่ยมันเหาะเหินเดินอากาศได้ขนาดไหนขับได้เร็วขนาดไหนไม่ใช่ไปบอกว่าของคู่แข่งเนี่ยมันเต่ามันขับไม่ได้มันเหินไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้ นะไอ้นั่นมันไม่ใช่ผู้ขายที่ดีนะครับ แล้วมันก็ไม่สง่างามถ้าเกิดท่านขายได้มันก็ไม่สง่างามนะครับนั้นผมบอกนะครับว่า เราเนี่ย จะต้อง นะจะต้องบอกของเรา ว่าของเราเนี่ยดียังไง นะครับอย่าไปว่าของคนอื่นว่าของคนอื่นเขาเสียอย่างไรในปัจจุบันวงการพระเวลาเวลาจะว่ากล่าวเนี่ยเที่ยวไปยกของคนอื่นว่าของคนอื่นเนี่ยเสียอย่างไร เพื่อจะทำให้ของตัวเองเนี่ยดูดีแต่มันไม่ใช่นะ การที่จะทำให้ของตัวเองดูดีก็คือว่าต้องบอกกล่าวว่าของตัวเองเนี่ยมันดียังไงสวยยังไงเท่านั้นเองนะครับอันนี้ต้องเข้าใจกันนะฮะเข้าใจกันอย่างนั้นนะนะคุณตูมตามผมนับถือหลวงพ่อทองครับแต่เจอเพจหนึ่งทำเหรียญเจ้าคุณ นะเขาบอกว่าองค์นี้คือเจ้าอาวาสตัวจริงผมเลยสงสัยเลยมาเรียนถามอาจารย์ครับ นะคือคือนะ คือมัน อย่าไปบอกว่า อย่าไปบอกว่าตัวจริงไม่ตัวจริงผมยังไม่ได้ไม่เคยได้ยินหลวงพ่อทองไปบอกว่าท่านเป็นเจ้าวาดเลยนะแล้วผมก็ไม่ได้ยินว่าใครพูดบอกว่าหลวงพ่อทองเป็นเจ้าวาดเลยนะฉะนั้นเนี่ยจะไปบอกว่าตัวจริงไม่ได้ นะคุณจะไปพูดว่าเป็นตัวจริงไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้บอกอ่ะ นะไม่ได้บอกไม่ไปแอบอ้างว่าเป็นเจ้าวาดหรือไม่อย่างไรเขาไม่ได้บอกท่านเคยได้ยินเหรอ นะผมไม่เคยได้ยินจากจากท่านเลยนะผมเนี่ยเข้าไปหาหลวงพ่อทองตั้งหลายครั้งหลายหนมีคนไปสร้างวัตถุมงคลกันตั้งหลายครั้งผมยังไม่เห็นเลยว่าหลวงพ่อทองท่านบอกว่าท่านเป็นเจ้าวาดแล้วมันจะมีเจ้าวาดตัวจริงไม่ตัวจริงยังไงล่ะครับนะเจ้าวาดก็ไม่ได้มีตัวจริงตัวปลอมหรอก นะเจ้าวาดอ่ะก็เจ้าวาดก็คือผู้ปกครองวัดคณะสงฆ์เขาแต่งตั้งขึ้นมาเขาแต่งตั้งหลวงพ่อทองไม่ได้เพราะว่าหลวงพ่อทองเนี่ยท่านอยู่ที่ชัยภูมินะตอนหลวงพ่อคูณท่านมรณภาพคนที่อยู่ที่วัดก็คือเจ้าคุณนุช ก็ตามคณะสงฆ์เขาก็ตั้งเจ้าคุณนุชก็ถูกต้องครับนะถูกต้องผมไม่เห็นมีอะไรมัน นะไม่เห็นมีอะไรมันมันมัน เป็นสาระสำคัญเลยหรือท่านว่าไปเป็นสาระสำคัญผมไม่เห็นมีอะไรเป็นสาระสำคัญเลยนะ นั่นก็ปกติอยู่แล้วครับนะปกติอยู่แล้วเออถ้าบอกว่าหลวงพ่อทองอยู่วัดบ้านไร่แล้วก็ไม่ได้เป็นเจ้าวาดนะแต่ว่าหลวงพ่อทองไม่ได้อยู่วัดบ้านไร่ท่านอยู่ชัยภูมิตอนที่มีตำแหน่งแห่งหนนะแต่ว่า นะเมื่อตั้งท่านมาอยู่ที่นะวัดบ้านไร่นะท่านก็อยู่ในฐานะที่เป็นศิษย์หลวงพ่อคูณนะก็เท่านั้นนั้นเจ้าอาวาสก็คือเจ้าคุณนุชนั่นแหละนั้นก็เข้าใจแล้วครับทุกคนก็รู้กันหมดไม่จำเป็นต้องไปบอกว่าเป็นตัวจริงไม่ตัวจริงนะครับมันไม่ได้สาระสำคัญว่าใครจะเป็นตัวจริงไม่ตัวจริงเพราะว่าท่านไม่ได้ไปอ้าง เออถ้ามีการอ้างมีใครอ้างนะก็ก็ว่ากันไปนะถ้ามีการอ้างแต่ผมไม่เคยได้ยินนะ ไม่เคยได้ยินผมเป็นสื่อผมก็ไม่เคยได้ยินว่าหลวงพ่อทองท่านไปบอกว่าท่านเป็นเจ้าวาดหรือเปล่านะไม่ใช่นะเขาก็รู้กันหมดคณะสงฆ์เองก็รู้ใครก็รู้ว่าใครเป็นเจ้าอาวาสนะ นั้นนั้นไอ้ประเด็นแบบนี้นะอย่ามาบอกเลยว่าตัวจริงหรือไม่ตัวจริงเพราะว่าท่านไม่ได้บอก นะท่านไม่ได้ไปประกาศนี่ว่าท่านเป็นเจ้าอาวาส นั้นนั้นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแบบเนี้ย เห็นไหมนะนะคือคือผมบอกนะ <laughs> คนเราเนี่ยนะคือคุณจะทำอะไรก็ทำเถอะแต่อย่าอย่าไปเอานะอย่าไปเอาสิ่งที่ ที่เป็นความขัดแย้งไปให้ท่านนะท่านเป็นสงฆ์อย่าเอาความขัดแย้งไปให้ท่านปวดหัวเลย นะครับท่านอย่าไปเสี่ยมสิ อย่าไปเสี่ยมอย่าไปชนอย่าไปอะไรแบบนั้นสินะอย่าไปให้ท่านปวดหัว ผมบอกนะครับเนี่ยไอ้คนธรรมดาเนี่ยแหละ นะ ทำให้สงฆ์เขาปวดหัว นะที่ไปอยู่ๆก็ไปเสี่ยมนั่นผมบอกว่าอย่าไปเสี่ยมนะท่านอยู่ของท่านท่านอยู่ของท่านแบบสงบ นะอย่าไปโอ้โหจะไปตัวจริงไม่ตัวจริงอะไรเขาก็รู้กันหมดนะ นะผมบอกว่ามีใครไม่รู้บ้างล่ะผมว่ามีแต่ไอ้คนเขียนเท่านั้นแหละไม่รู้ว่าใครเป็นตัวจริงไม่ตัวจริงเขาก็รู้กันอยู่เพราะว่าเขาก็ไม่ได้บอกนะ เขาก็ไม่ได้บอกว่าเออฉันคือเจ้าวาดนะอะไรผมไม่เคยได้ยินนะ ไม่เคยได้ยินแล้วท่านก็ไม่เคยพูด นั้นเนี่ยอย่าเสี้ยมเลย นะอย่าเสี้ยมเลยนะครับเอาให้เห็นเห็นนะว่านะหลวงพ่อทองท่านอยู่วัดบ้านไร่แล้วท่านก็เป็นพระธรรมดาสามัญ นะไม่มียศถาบรรดาศักดิ์อะไรแต่มีลูกศิษย์ลูกหาเลื่อมใสศรัทธาก็เท่านั้น นะเข้าใจตรงกันนะครับนะจะได้ไม่มีปัญหานั้นผมบอกนะครับนะถ้าคิดว่าผมพูดไม่ถูกแย้งมาได้นะ แย้งมาได้ อะอะไรถ้าผมพูดไม่ถูกอะนะผมบอกว่า ผมอยู่ตรงนี้เนี่ยผมรู้อะนะผมอยู่หนังสือพิมพ์มาตั้งนานอยู่หนังสือพิมพ์รายวันมาสิบหกปี นะผมไม่รู้เหรอนั้นผมบอกว่า นะ ทุกวันนี้เนี่ยบารมีหลวงพ่อทองเนี่ยท่านท่านมีมากแล้วผมบอกว่า ทุกเกจิแหละพอบารมีเยอะก็ต้องก็ต้องมีนะมีคนที่จ้องนะครับก็เหมือนธรรมดานะแต่ว่ามันไม่ง่ายนะครับ มันไม่ง่ายหรอกเพราะว่า คนศรัทธา คนที่ชื่นชอบ เยอะนะเยอะนั้นเนี่ยผมบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่ง่ายอย่าอย่าไปนะอย่าไปเสี่ยม นะถ้าจะขายของนะถ้าจะขายวัตถุมงคลทำวัตถุมงคลขายหรืออะไรเนี่ยท่านบอกแต่ของท่านนะบอกของท่านไม่จำเป็นจะต้องนะจะต้องอะไรกันมากมายนะครับนะทำให้นะสบายใจทั้งสองฝ่ายผมบอกนะครับว่า นะวัดเขาสงบ วัดเขาสงบนะก็วัดเนี้ยเป็นวัดหลวงพ่อคูณ นะเป็นวัดหลวงพ่อคูณนะเจ้าคุณนุชท่านก็เป็นศิษย์หลวงพ่อคูณนะหลวงพ่อทองท่านก็เป็นศิษย์หลวงพ่อคูณนะท่านก็รู้จักกันนะครับเจ้าคุณนุชท่านเป็นเจ้าวาดนะหลวงพ่อทองท่านไม่ใช่ นะแต่ว่าท่านก็เป็นเกจิที่นะ สนองงานนะคณะสงฆ์ทั้งสองท่านนะท่านนะท่านก็ช่วยหลวงพ่อทองท่านได้เงินมาปัจจัยมาท่านก็ช่วยคณะสงฆ์ท่านก็ช่วยนะเรื่องสังคมสงเคราะห์ผมบอกว่ามันไม่มีอะไรที่มันผิดแผกหรอกนะท่านไปดูหลายๆวัดนะบางวัดเนี่ยมีเกจิสององค์ท่านไปดูนะวัดเทพนรสิงห์เกจิสององค์ นะเกจิสององค์หลวงพ่อพวงท่าน นะใครบอกมาไงว่าหลวงพ่อพวงเป็นเจ้าวาดหลวงปู่พวงก็ไม่ใช่เจ้าวาดนะนะ นะแล้วไปบอกไหมว่าเอ๊ะนะนี่ตัวจริงนะไม่ใช่ไม่เห็นไม่ใครพูดเลยว่าตัวจริงนั่นก็สององค์เหมือนกันนะวัดนั้นก็สององค์วัดเทพนรสิงห์อ่ะเจ้าอาวาสก็ไม่ใช่หลวงปู่พวงก็ไม่ใช่เจ้าวาดนะ นะหลวงปู่พวงก็พระลูกวัด วัดนั้นเนี่ยถ้าถ้าจะดูนะอย่างวัดวัดเทพนรสิงห์เนี่ยนะมีสามองค์เลยด้วย นะครับที่มีวิชา นะผมบอกว่าท่านอย่าไปแบ่งเลยนะอย่าไปแบ่งว่าองค์นี้นะเจ้าอาวาสองค์นี้ไม่ใช่เจ้าอาวาสองค์นี้เจ้าอาวาสตัวจริงไม่ใช่ตัวจริงนั้นผมบอกว่านะเกจิที่ไม่ใช่เจ้าอาวาสเนี่ยเยอะนะครับเยอะที่ผ่านมาก็ก็ก็มี นะท่านเห็นไหมว่าอย่างแม่เดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวลูกศิษย์ก็จะมาไอ้นี่ผมอีกเอาเป็นว่าไม่ไม่ไปยกตัวอย่างแล้วกันนะหลายองค์ นะที่ท่านไม่ใช่เจ้าวาดแต่เป็นเกจิดังเนี่ยหลายองค์นะไปไล่ดูเอาเองแล้วกันแล้วท่านจะรู้